เฮ้ยวายใหม่แล้วอือหือเข้ามาวันนี้แหละสวยโอ้โหอาบัง โอ้โหอาบังแจกดีจังมาครับเต็มเต็มครับดอกนี้เต็มแผงเลยครับดอกนี้เฮ้ยวายสองตัวโอ้โหจัดให้ครับ โอ้เข้ารางวัลก้อนโตอีกแล้วเท่าไหร่ดอกนี้คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นและไม่สนับสนุนให้เล่นตามใครที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ อ่าเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องแปะวินนะวันนี้เราอยู่ในหน้าเกม Fortune Ganesha นะมาเราจะมาเล่นเกมพระพิฆเนศกัน มาหมุนแรกกันเลยดีกว่าเฮ้ยโอ้โหเข้าฟรี scatter สามตัวแล้วโอ้โห scatter สี่ตัวครับโอ้เฮ้ยได้หมุนฟรีเฉยเลยรอบแรกนะเพิ่งรอบแรกเองนะเนี่ยได้หมุนฟรีแล้วไปจัดกันเลยนะหมุนฟรีรอบนี้จะได้เท่าไหร่นะมาดูกันนะ อ่ะวันนี้ผมเอาทุนมาแค่สองร้อยนะวันนี้เล่นน้อยๆดูบ้างนะ พอดีหมดตูดแล้วหมดตูดหลายเกมนะอ่ะมามาดูกันนะ อี พี นี้เราจะได้กลับไปสักเท่าไหร่นะมาตัวเจเฮ้ยคูณสามมา หืมเฮ้ยยังไง มาครับสิบลงมาโอ้โหคิวได้อยู่เอาคูณสองแล้ว ได้คูณสองไหมโอ้โหไม่ได้เฮ้ยยังไงต่อไหม หมุนฟรีสุดท้ายอือหือมาตัวสิบมา ลงมาอีกตัวเจเต็มเต็มครับดอกนี้ยังไงต่อ โอ้เฮ้ยโอ้โหผ่านมาเฮ้ยฟิวเจอร์ตัวคูณมาครับคูณสิบสองดอกนี้ยังไง โอ้โหเฮ้ย ต่อครับโอ้โหรางวัลก้อนโตมาแล้วครับเท่าไหร่ดอกนี้ แปดร้อยพันพันเท่าไหร่ พันหกพันแปดร้อยเจ็ดบาทนะครับโอ้โหดอกแรกก็เอาพันแปดเลยอ่ะยังไม่หมุนฟรียังไม่จบนะ อ่ะมาเงินรางวัลรวมเท่าไหร่ สองพันร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะรอบรอบแรกนะหมุนฟรีรอบแรกนะอ่ะมาหมุนต่อเฮ้ยเข้าอีกแล้ว ยังไงเนี่ยโอ้โหมาอ่ะบังมาลงมาแล้วเฮ้ยวายมาโอ้โหเต็มเต็มครับดอกนี้วายมาอีกแล้ว ไปครับวายบวกอาบังนะมาโอ้โหมาช้างลงเลยแล้ววาย ลงมาโดนโดน ยังไงต่อ โอ้โหเฮ้ยเข้าดีจัดไหลดีมากเลยอะเกมนี้ scatter สองตัว ไปต่อ ยังไม่หยุดยังไม่หยุดโอ้โหเฮ้ย ยังไงเงียบเลยมาครับโอ้โหมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเต็มเต็มครับดอกนี้โอ้วายสองตัว วายสองตัวจัดไปครับโอ้โหเฮ้ยดีมากอะไหลดีไหลดีจัดไปแล้วโอ้โหดอกนี้เข้าอีกแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบอะดอกนี้อือหือไปต่อมาตัวเค เฮ้ยอะไรมันจะไหลดีขนาดนี้เนี่ยโอ้มาผู้หญิงมาแล้วลงมาอ่ะบังเข้าอีกแล้วครับ จัดไปมาต่อเท่าไหร่หกร้อยยี่สิบ มาอือหือ โอ้ยไม่มาแล้วเหรอเนี่ยหมุนอีกตรงไหมหมุนอีกไหมยังมีอีกไหม ไปครับผ่านมา เฮ้ยวายใหม่แล้ว อือหือเข้ามาวันนี้แหละสวยโอ้โหอาบัง โอ้โหอาบังแจกดีจังมาครับเต็มเต็มครับดอกนี้เต็มแผงเลยครับดอกนี้เฮ้ยวายสองตัวโอ้โหจัดให้ครับโอ้เข้ารางวัลก้อนโตอีกแล้วเท่าไหร่ดอกนี้ เฮ้ยแจกดีจริงเกมนี้ ได้พันร้อยเจ็ดบาทนะ โหไหลดีมากอะไหลนอกแตกดีจริงนะนี่ไม่รวมเข้าฟรีเข้าฟรีก็ได้เลยแต่มันจะ ไม่เท่าไหร่ รู้สึกว่าจะไหลนอกแตกดีกว่านะเนี่ยที่ผมเล่นมาเนี่ยโอ้โหมาแล้วผู้หญิงเต็มหน้าเลยครับดอกนี้อื้อหือรางวัลก้อนโตเข้าไปแล้วสุดยอดจริงๆนะเกมนี้ โอ้โหถ้ามันไหลขนาดนี้อ่ะไม่ต้องอธิบายถึงท้ายคลิปเลยอ่ะว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะมาต่อไหม ยังไงอีกโอ้ย โอ้ยเงียบแล้ว มาเฮ้ย scatter สองตัวโอ้โหมาครับสิบเต็มเต็มครับดอกนี้ โอ้โหผ่านมาครับผ่านสีทองนะโอ้โหผู้หญิงแจกแล้วมาเต็มเต็มเลยครับอือหือมารางวัลก้อนโตไปเท่าไหร่ดอกนี้ โอ้โหเฮ้ยไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองนะเนี่ยเข้าดีจัดเกมนี้ โอ้โหเกมเก่ากลับมาแจกใหม่จริงนะที่เขาบอกอะ มา มาเจมาอีกทีนึงมาอาบังจัดหน่อยอาบังจัดหน่อยจัดหน่อยอาบังจัดให้ครับอาบังจัดให้มาอีกแล้วสุดยอดครับห้าร้อยสี่สิบสองบาทเอ้ยแปดร้อยสี่สิบสองบาทนะอ่ะไปเท่าไหร่ มายังมีอยู่ไหมเคยังได้อยู่นะตอนนี้ยังได้อยู่ในยังไหลอยู่นะโอ้โหอาบังจัดให้อีกแล้วอ่ะมาครับโอ้โหพระพิฆเนศลงดีมากไปครับตัวผู้หญิงอือหือ มารางวัลก้อนโตโอ้โหรางวัลก้อนโตนี่เข้าบ่อยเกินเข้าบ่อยจริงๆด้วย แตกดีจัดเวลานี้ต้องจัดแล้วนะพี่ถ้าใครอยากเล่นตามผมนะใต้คอมเมนต์เลยพี่ใต้คอมเมนต์นะ อ่ะมาสิบครับโอ้โหเฮ้ยวายเต็มเต็ม โอ้วายแถบบน โอ้โหเฮ้ยยังไงเนี่ยยังมีไหม มาอีกไหมโอ้โหไม่มาแล้วเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้วเริ่มเงียบโอ้โหมาอีกแล้ววายแถบบนมาอีกแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเกมนี้อือหือมา สุดจัดประหลัดบอกนะโอ้โหอ่ะเข้าแล้วโอ้โหจากสองร้อยนี่ขึ้นมาหมื่นหนึ่งเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย